สวัสดีค่ะ กำลังเดินไปที่ศูนย์สมาธิธรรม จะเอาเงินไปจ่ายค่าเช่า เดินท่ามกลางหิมะลงปรอยๆ หนาวก็ต้องเดิน ออกกำลังกายไปด้วย เขาก็เดิน เราก็เดิน อันนี้ต้นสน ไหนๆ ก็เดินแต่ทางเส้นเดิมนี่แหละค่ะ ถนนสายบุญ เดินเช้าเดินเย็น ตามนี่แหละ อากาศก็ครึ้มๆ ตามสะพาน แม่น้ำในอดีตชาติ ที่แสนจะเจ็บปวด เกิดมาชาตินี้ก็ต้องมาสร้างบุญใช้หนี้กรรมเมื่อชาติก่อน <sighs> คนละเนาะ ถ้ามีกรรมดีเมื่อชาติที่แล้วก็ดีไป แต่ถ้าไม่มีกรรมดี เกิดชาติใหม่มาเราก็ต้องมาใช้หนี้กรรมเมื่ออดีตชาติ ต้องมาสร้างน้ำทำบุญแก้กรรมในอดีตชาติด้วยเช่นกัน สนามเด็กเล่นของลูกเมื่ออดีตชาติ เราก็บังเอิญจำอดีตชาติได้ ถ้าตอนไหนนั่งสมาธิธรรมจะเห็นภาพนั้นขึ้นมาเลย ถ้าวันไหนปฏิบัตินั่งสมาธิ จิตปรุงแต่งนั้นจะขึ้นมาทันที จะทำยังไงได้ เขาอยากให้เราเห็นเมื่ออดีตชาติ ว่าเราเป็นใครยังไง ทำอะไร เกิดมาชาตินี้ก็ต้องได้กลับมา วงเวียนอยู่ ณ ที่นี้ ก็เลยได้มาสร้างกรรมดีเพื่อลบล้างเมื่ออดีตชาติ รอคอยสิ่งที่เรารอคอย ให้คนคนนั้นมาช่วยแก้กรรม รอแล้วรออีกแล้วนะ ไม่อยากพูดมาก พูดไปเขาก็จะว่าเพ้อเจ้อ ถ้าพูดไปบางคนเขาก็เชื่อ แต่บางคนเขาไม่เชื่อ ตึกนี้แหละค่ะ ที่มาเช่า เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ณ ตรงนี้เป็นที่เมื่อ 200 ปี เป็นที่อยู่ของศาสนาต่างๆ เมื่ออดีตชาติ แล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าอะไร จะเป็นวัดเก่าของศาสนา เมื่อ 200 ปีที่แล้ว แล้วก็ ณ ตรงนี้ จะเป็นป่าช้าด้วย จะมีบ้านแค่หลังเดียว เมื่อ 200 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ ตึกตรงสีส้มนั่นแหละค่ะ ตึก 200 ปี แต่ก็มาปรับปรุงแต่งใหม่ เนี่ย มาปรับปรุงปรุงแต่งใหม่หมดเลย ถึงประตูขึ้นตึกขึ้นศูนย์แล้วค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ